โปรโมชั่นลดสนั่นครับ สั่งซื้อเม็ดมะม่วงหิมพานต์เผาติดเปลือกแบบโบราณ ขนาด สามร้อย กรัม สามห่อ ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดส่งฟรี อย่าพลาดตั้งแต่ ยี่สิบแปด ถึง สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะครับ
ประวัติศาสตร์นอกพงศาวดารสวัสดีค่ะ เปิดที่มาเพื่อนยามยากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นมายังไงกันแน่ ฮือฮากันไปทั้งประเทศค่ะ หลังจากที่ล่าสุดอาหารยามยาก อย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปชื่อดังอย่างมาม่านะคะ เขาได้ทยอยแจ้งการปรับขึ้นราคาสินค้าไปยังคู่ค้าต่างๆ หลังจากที่พยายามตรึงราคามาแล้วค่ะ ตั้งแต่ปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมาโดยต้นทุนหลักสำคัญนะคะ ก็คือแป้งสาลี น้ำมันพืช แล้วก็ค่าขนส่งค่ะ ได้ทยอยกันปรับตัวเพิ่มขึ้นมาทำให้ผู้ผลิตมาม่าไม่สามารถแบกรับต้นทุนดังกล่าวได้ค่ะ และสำหรับการปรับราคาขายส่งมาม่าก็มีดังนี้ค่ะ คือกลุ่มเส้นสีเหลืองอย่างเช่นพวกรสต้มยำกุ้ง รสหมูสับจะปรับขึ้นราคาค่ะ มาม่าแบบกล่อง สามสิบ ซอง จากเดิมเนี่ยที่กล่องละ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท ก็เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ หรือปรับขึ้นประมาณ สองถึงสาม บาท มาม่าแบบลัง หก กล่อง หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ซอง จากเดิมที่ลังละ แปดร้อยห้าสิบแปด บาท ก็ปรับขึ้นเป็นลังละ แปดร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ หรือปรับขึ้น สิบถึงสิบสี่ บาท ส่วนเส้นขาวอย่างเช่นเส้นหมี่น้ำใส แล้วก็มาม่าคัพ ยังไม่ได้มีการปรับราคาค่ะ ราคาขายปลีกก็จะขยับขึ้นซองละ ห้าสิบ สตางค์ถึง หนึ่ง บาท ราคาใหม่นี้นะคะ ก็ตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคม หกห้า เป็นต้นไปค่ะ นายสมชายพรรัตนเจริญ นายกสมาคมค้าส่งค้าปลีกไทย กล่าวว่าขณะนี้ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป สอง รายใหญ่ทั้งมาม่าแล้วก็ไวไวค่ะ ได้ปรับขึ้นราคาขายส่งตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเมษายน หกห้า ที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็เฉลี่ยประมาณ สาม บาทต่อกล่องค่ะ หรือประมาณ ศูนย์จุดศูนย์แปดสาม สตางค์ต่อซองค่ะ ขณะที่อีก สอง แบรนด์นะคะ ยำยำแล้วก็นิชชินค่ะ ยังไม่มีการแจ้งปรับราคาขายส่งค่ะ แต่คาดว่าอาจจะแจ้งตามมาเร็วๆนี้ละค่ะ พอได้ยินแบบนี้แล้วหลายคนก็ออกมาพูดว่าเอ้ยแย่แล้วมาม่าขึ้นราคา สงสัยต้องหาตุนเอาไว้ หรือบางคนบอกว่าโหกินมาตั้งนานแล้ว ขึ้นราคาทำไมแบบนี้แสดงว่าคนไทยเราเนี่ยผูกพันค่ะกับมาม่านะคะ กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไม่น้อยเลย มันก็เลยชวนสงสัยค่ะว่าเอ๊ะที่มาที่ไปของไอ้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเป็นมายังไง วันนี้จะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ผู้ที่คิดค้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ก็คือโมโมฟุคุอันโดค่ะ เขาเป็นชาวญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนิชชินค่ะ ที่เป็นหนึ่งในบริษัทบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยอดฮิตในปัจจุบันนั่นเองค่ะ เริ่มต้นจากปี สองพั พันห้าร้อยหนึ่ง ค่ะ ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผ่านการแพ้สงครามมา แล้วก็ทำให้อาหารแล้วก็ข้าวของต่างๆมันมีราคาแพงค่ะ อันโดเนี่ยเขาก็เลยคิดค้นการทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปขึ้นมา ก็ทดลองอยู่หลายต่อหลายครั้งค่ะ ในที่สุดก็สำเร็จ โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสแรกของโลกค่ะ ก็คือชิคเก้นราเมนค่ะ ก็เป็นการเอาเส้นราเมงนะคะ ที่ผสมกับน้ำซุปกระดูกไก่ นำมาทอดในน้ำมันปาล์มเพื่อขจัดความชื้น แล้วก็ทำให้สามารถเก็บไว้ได้ในระยะที่ยาวนานค่ะ แต่ว่าเมื่อต้องการทานก็เติมน้ำร้อนเท่านั้นเอง นับว่านี่เป็นการประสบความสำเร็จครั้งสำคัญของนายอันโดเลยทีเดียว ปัจจุบันบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรสชิคเก้นราเมงนะคะ ก็ยังคงเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปอยู่ และหลังจากนั้นนะคะ ก็มีบริษัทผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเกิดขึ้นมาอีกมากมายค่ะ ทั้งในอเมริกาจีนไต้หวันเกาหลีใต้แล้วก็ไทยค่ะ โดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ได้เริ่มเข้ามาในเมืองไทยนะคะ ตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า ซึ่งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อแรกค่ะ ชื่อว่าซันวา ซึ่งนำต้นแบบมาจากประเทศญี่ปุ่นนี่แหละค่ะ ที่ต้องต้มก่อนกิน หลังจากนั้นนะคะ ก็มียี่ห้ออื่นตามมา ก็คือยำยำไวไวมาม่า แต่ว่าคราวนี้ค่ะ นำต้นฉบับมาจากประเทศไต้หวันค่ะ ที่เพียงแค่เติมน้ำร้อนก็ทานได้เลย ด้วยความที่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารที่ทำให้อิ่มท้องในระดับหนึ่งนะคะ มีรสชาติหลากหลายแล้วก็ราคาถูก อีกทั้งผู้ผลิตยังคอยคิดค้นรสชาติแปลกใหม่ออกมาอย่างสม่ำเสมอ และนอกจากนี้ก็ยังมีการเพิ่มสาหร่ายแห้ง กุ้งแห้งเข้าไปด้วย ทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ยเป็นสิ่งที่หลายคนเลือกทานได้บ่อยค่ะ แต่ว่าทานมากเกินไปเนี่ยก็อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายได้เช่นกันค่ะ เพราะว่าโซเดียมมันสูงนั่นเอง อีกทั้งยังมีแคลอรี่สูงอีกด้วยนะคะ ซึ่งเสี่ยงกับการเป็นโรคหัวใจโรคความดันค่ะ ดังนั้นจึงควรรับประทานแต่พอดีไม่บ่อยจนเกินไปนะคะ และนี่ก็คือที่มาที่ไปของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ที่เรามักจะทานกันเป็นประจำ ไม่ว่าจะยามต้นเดือนหรือในวันที่เงินเดือนใกล้หมดค่ะ มันมีที่มาที่ไปแบบนี้นี่เองล่ะค่ะ
ขอบคุณทุกท่านจากใจครับ ด้วยโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ เพื่อเป็นการตอบแทนทุกๆท่านที่ร่วมสนับสนุนกันมาโดยตลอดนะครับ เมื่อสั่งซื้อสินค้าชุมชนครับ ยอดสะสมครบ ห้าพัน บาท รับฟรีเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทจำนวน หนึ่ง ตัวครับ ยอดสะสมครบ แปดพัน บาท รับฟรีเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทจำนวน หนึ่ง ตัวครับ ยอดสะสมครบ หนึ่งหมื่น บาท รับฟรีครับเสื้อยืดทิศทางไทยมูลค่า สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท และเสื้อโปโลทิศทางไทยมูลค่า สี่ร้อยสามสิบเก้า บาท อย่างละ หนึ่ง ตัวครับ เริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือจนกว่าสินค้าจะหมดครับ